ดูสภาพ เป็นเศษๆหมดเลย ข้างบนก็แตกหมดเลย
เละหมดเลยครับนี่ฮะอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรนี่ เสาไฟหักนะครับเสาไฟนี่ยังใหม่อยู่เลยนะครับแต่โดนด้วยแรงระเบิดรุนแรงครับเนี่ยหักบุกพังหมดเลยครับทั้งคันครับนี่คือใจกลางที่ระเบิดนะครับที่บ้านหลังที่ระเบิดนะครับตรงนี้นะครับ คือไม่มีให้อยู่เลยครับหลังนี้อยู่ไม่ได้เลยครับนี่ฮะเกลี้ยงกริบเลยตรงนี้ครับ นี่มันเป็นแรงระเบิดนะครับมันไม่ได้ไฟไหม้เป็นแรงระเบิดเนี่ยหัก พังหมดเลยครับแต่ละหลังเนี่ยฮะดูครับสวัสดีครับทุกคนครับพบกันอีกแล้วกับผม Nachew Channel นะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไป
Anak-anak tujuh orang,
ผมจะพาทุกคนเดินทางไป
tiga lagi-lagi,
มูโนะนะครับซึ่ง
empat perempuan.
เมื่อ 4-5 วันก่อนเนี่ยทุกคนก็จะได้ยินว่า
Qasim, Abdullah, Ibrahim, Fatimah,
เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ที่มูโนะด้วยการระเบิดที่คลังแสงนะครับ
Zainab,
คือเป็นจุดเก็บประทัดทุกวันนี้ก็
Siti Rakia.
ผมเนี่ยพอดีช่วงนั้นผมกลับพัทลุงก็เลยไม่ได้ไปครับวันนี้ผมกลับมานราธิวาสก็เลยต้องการที่จะไปมูโนะเพื่อที่จะไปเยียวยาและไปช่วยเหลือดูว่าเรามีอะไรพอจะช่วยเหลือให้กับชาวมูโนะได้บ้างครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเดินทางกันไปพร้อมกับ
มาหนูถือให้หนูถือให้
ลูกสาวนะครับลูกสาวคนเล็กนะครับนี่ฮะน้องฟาเรียแล้วก็มีคุณภรรยาแล้วก็หลานชายด้วยนะครับเราจะเดินทางกันไป4คนนะครับ
ยายาย
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าระหว่างทางเราเจออะไรบ้างแล้วก่อนที่จะเข้าไปถึงที่มูโนะเนี่ยตอนนี้ว่ามีคนเขามาบริจาคกันเยอะไหมแต่จากที่ดูข่าวมาตอนนี้เนี่ยมันมีคนเดินทางมากันเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นดาราหรือว่านักการเมืองหรือว่า ชาวบ้านอะไรที่เขาได้ยินข่าวครั้งนี้เนี่ยการระเบิดครั้งนี้เนี่ยมันดูอันตรายเขาก็เลยช่วยมาช่วยกันเยอะครับ
อุ้ย
เรา ตั้งใจอยากจะไปช่วยเขานะครับไม่ว่าจะเยอะหรือน้อยแต่มันเป็นความรู้สึกที่เราอยากจะช่วยนะครับ โอเคเราไปเจอกันที่เดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางดีกว่าครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันบ้างดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงที่มูโนะแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า จากหลังจากเหตุการณ์ระเบิดเนี่ยตอนนี้เราไปดูกันว่า จะเป็นยังไงกันบ้างไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันไปทางไหนก่อนทางนี้ก่อนนะ นี่ก็คือบ้านคือได้รับความกระทบกระเทือนทุกหลังนะเนี่ยเราจะเห็นแล้วเนี่ยเห็นไหมน้องเห็นไหมฝ้าตั้งอยู่ตรงนั้นเห็นไหมครับนั่นน่ะ นี่ก็กำลังทำบ้านนะครับนี่ฮะ นี่ หมดเลยน้องเพื่อนแต่ละหลัง
นี่ค่ะโขกหมดเลยทุกคนโขกแบบสภาพดูเฮ้ย
ไปเนาะ
ดูสภาพ เป็นเศษๆหมดเลย ข้างบนก็แตกหมดเลยค่ะดูตรงนี้ค่ะ
อ๋อนี่เรามาเจอบังดินด้วยนะครับลำแล้วก็บังดิน กลับมาจากอุมเราะห์ก็ไม่มีอาการไข้นะครับ
ไม่มี
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ไปไข้หายที่นู่นแล้ว
ก็ อ๋อเห็นลงบังดูทุกรอบครับดูคลิปตลอดเลย
อินชาอัลลอฮ์
ก็นี่นะครับเราโชคดีมากครับวันนี้เราเจอบังดีนะครับ
โอเคโอเค
ต้นตำรับที่เราทำให้เราอยากทำ YouTube ด้วยเหมือนกัน
โอ้อินชาอัลลอฮ์นี่ทำ YouTube ป่ะ
ทำอยู่ก็เพิ่งหัดทำครับบังครับ
ป้าป้า
ก็ทำ
ดีมากดีมาก
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับก็ยังไม่ค่อยมีคนติดตามเท่าไหร่ครับแต่ก็พยายามทำไปเรื่อยๆครับ
กำลังใจครับ
ก็ดูเป็นต้นอย่างดูเป็นตัวแบบตัวอย่าง
อินชาอัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์นะครับแล้วไปวันนั้นไปทำอุมเราะห์กี่วันไปทำกี่วัน
ไปประมาณ40
40 วัน
เนี่ยเจ้าของบ้านที่นี่เขาก็ไปเขาเพิ่งกลับก่อนผม3 วัน
อ๋อ เห็น
ผมกลับมาวันที่ระเบิดพอดี
อ๋อเพิ่งกลับมาเอง
ก็กลับวันที่29 นี่แหละครับ
วันเสาร์ อ๋อเพิ่งกลับมาถึงเหรอครับ
ใช่ใช่พอลงจากเครื่องก็งงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นไง
อ๋อเนาะ
เราเพิ่งมาใช่ครับ
ลงไปกับช่องไว้ชันไปกับช่องไว้ชันใช่ไหมอ๋อก็เห็นอาจารย์อะไรนั่นที่ไป
ไว้ จานาอิม
อาจารย์นาอีมบางนาอีม ก็ดูอยู่บางครั้ง
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ก็นี่ก็มาช่วยเหลือก็เยอะไหมครับ
มาคราวนี้มาเปิดให้คนเขาบริจาค
อ๋อก็คือผ่านช่องบางอีกที
ไม่ใช่ผ่านองค์กรอุมมตี
อ๋อองค์กรอุมที่นี่เลย
ครับ
ก็จะมีองค์กรให้อีกใช่ไหมครับ
มันมีหลายองค์กรครับแต่ผมเลือกองค์กรอุมมตีที่ว่าไปช่วยซีเรียไปช่วย
อ๋อ
ที่เขาอยู่เคยทำงานในวงการศาสนาเนี่ยนะครับเขารู้สึกว่าเขาทำงานแบบลงพื้นที่จริงๆ
อ๋อ
ที่อื่นก็ดีที่อื่นก็ดีแต่ว่าผม
อืม แต่คือเราเลือกที่อันนี้ที่เรารู้จัก
รู้จักเขา ใช่ผมรู้จักเขาเคยร่วมงานก็เลยรู้สึกว่าเขา
คือ เขาดี
ดีมาก
อืม
ชาวว่า
โอเคครับบางดีน
ป้าเนาะ
มาประชาสัมพันธ์ให้คนเขาบริจาคเยอะๆ
มากันซิครับบัง ได้ครับนี่
ว่าสิ่งที่ชาวบ้านต้องการไม่ใช่อาหารเป็นหลักแต่ตอนนี้น่าจะเป็นบ้านแหละ
ใช่ใช่ครับ
เพราะเขาไม่มีที่อยู่
อืมก็ดูจาก แต่ละหลังนี่หมดเลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่ยังไม่ได้เดินไปจุดเกิดเหตุได้ยังครับ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วนะ
ตอนเราไปเข้าไปดูบ้างเดี๋ยวคนเยอะ
โอเคครับเดี๋ยวคนนี้โอเคครับมากันซิครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โชคดีนะครับ
ครับผมบังดีนวอล์กนะครับ
ครับ <laughs>
ป้าน้องชอบดูอ่ะ
นี่ครับตอนนี้เรามาดูการทำงานดีกว่าครับตอนนี้ อันนี้กองทัพเรือตรงไหนฮะนี่ บ้านพอ อ๋อบ้านพออ๋อ วันนี้หมดเลยนะ นี่นะครับก็เริ่มมีการซ่อมแซมกันบ้างแล้วนะครับตอนนี้นะครับบ้าน เดี๋ยวเราจะไปดูจุดเกิดเหตุกันดีกว่าครับว่าจุดเกิดเหตุ มันแค่ไหนนะครับ อันนี้เราลุ่ม
ไป
อันนี้จากไหนครับเนี่ยฮะ
จากเงินชัยโยครับ
เอาเงินชัยโย
3 จังหวัด
3 จังหวัดของเงินชัยโยเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้นี่นะครับเป็นจุดบริจาคของเงินชัยโยเหมือนกันครับนี่ฮะ เห็นออกรายการทีวีบ่อยไว้เชียงเงินชัยโยนี่
แสดงว่าติดตามจริง
โอเคโอเค ก็ดีครับช่วงนี้ได้มาช่วยกันครับ เป็นคนละนิดคนละหน่อยเนาะ
อ่า ครับผม
โอเคครับช่วยเหลือคนลำบาก บาย โอ้โหครับตอนนี้นี่ผมให้ดูครับด้านนี้ครับ เละหมดเลยครับนี่ฮะอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรนี่ จริงๆเลยครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในจุดที่ว่าอัสสลามุอะลัยกุม
Waalaikumsalam. Oh ni bahagian kanak macam Masjid Darussalam.
อ๋อ
Tuan berhenti lah sini lah kita tahu lah. Nak cari sumbangan.
Ya
Biar nak masuk dalam tabung ni boleh ni. Leci banci.
อ๋อ
Ni.
นี่นะเลข ที่บัญชีนะ
Ni banci. Mi banci ambil.
สำหรับคนที่จะบริจาคเข้ากับ
ที่ร้อยครัวเรือน
400 ครัวเรือน
ฮะ
ที่ประสบภัยนะครับ
ครับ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 
ก็เงินบริจาคกับตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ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 วันนี้หาได้
นี่คือเลขบัญชีใช่ไหมครับนี่เลขบัญชีตรงนี้เลยครับ
ครับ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  ครับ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 
บริจาคเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับทุกคนที่
มัสยิดดารุสลาม
มัสยิดดารุสลามนะครับ
หมู่ที่หนึ่ง
มูโนะหมู่ที่1นะฮะ
ถ้าเจ้าภาพแล้วนี่
อ๋อเป็นเจ้าภาพเลยใช่ไหมครับ
นี่เจ้าภาพนะที่นี่นี่เพื่อคิดเยอะนี่
โอเค
Kek kita
<laughs>
dah
ย่อไป
tapi tu orang gitu
ดูอ๋อย
sekuk seorang kena sejuta orang pokok boleh misalnya dah misal
เยอะดอ คนละบาท 2 บาท10 บาท20
nah
บาทแล้วแต่จิตศรัทธาครับถ้าทุกคนร่วมใจกันก็คือคนละบาท2
ครับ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 
บาทก็ได้เยอะอยู่ครับ
ได้เยอะตุรกีนะ1 บาทโอ้ได้โอ้
ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้ก็คือต้องยอมรับว่าสภาพบ้านบางคนไม่มีบ้านให้อยู่เลยครับแต่ละหลังบางคนก็คืออยู่ไม่ได้ดูสภาพบ้านอย่างที่ผมให้ดูนะครับ
ครับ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  ครับครับ
สภาพบ้านก็ไม่น่าจะอยู่ได้สภาพแบบนี้ครับ
ดู
อย่าลืมนะครับบริจาคกันมานะครับตามเลขบริจาคตรงนี้เลยนะครับ
นี่ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจก็นี่
ถ้าเกิดไม่มั่นใจก็โทรมาตามเบอร์นี้ได้นะครับโต๊ะอิหมัมโต๊ะกอเต็บโต๊ะบิลานะครับโอเคครับ
ตัว ครับ ครับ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  บัวสมัยไง
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูจุดที่เกิดเหตุหน่อยนะครับโอเค
นี่ด้วยตรง kita ni.
นี่คือสภาพบ้านที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็คือไม่เหลือเลยครับตรงนี้ฮะ อันนี้ฮะดูบ้านเนี่ยบ้านนี้ครับ นี่ นี่ฮะโอ้โหนี่หมดเลยครับตรงนี้ หลังนี้คือไม่เหลือเลยครับ ในบ้านด้านฝั่งนี้นะครับนี่นะคือ อย่างที่เราเห็นกันในรูปนะครับเนี่ยจะเป็นท่อแป๊บ อยู่เยอะเลยครับ เสาไฟหักนะครับเสาไฟนี่
ชอบล่านาน
อันนี้เราก็อยู่ที่ใจกลางของจุดเกิดเหตุแล้วนะครับแต่ตอนนี้เขาไม่ให้เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีทหารอยู่นะครับผมให้ดู โซนด้านนี้จะหมดเลยครับนี่ครับไม่เหลือเลยครับบ้านเละหมดเลยครับนี่รถที่ยังโดนระเบิดก็ยังอยู่เป็นซากอยู่เลยนะไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ครับตอนนี้ก็คืออยู่ในบริเวณนี้ นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันครับ นี่นะครับโอ้โหนี่สภาพบ้านนะครับนี่คือไม่เหลืออะไรเลยครับตอนนี้ครับ ก็ยังมีขณะที่ว่าก็ยังมีเป็ดไข่อยู่นะครับข้างใต้นะครับ เป็ดนอนนี่บ้านรถนะครับโอ้โห ยังใหม่อยู่เลยนะครับแต่โดนด้วยแรงระเบิดรุนแรงครับเนี่ยบุกพังหมดเลยครับตั้งคันครับ หลุดหมดเลยดูฮะทุกคนครับโอ้โห นี่ผมเดินก็ต้องระวังเหมือนกันครับ ดูจากสภาพแล้วนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ที่ให้ดูว่าจุดบริจาคสามารถบริจาคกันได้นะครับ เราก็เอากำลังใจช่วยกับทุกคนที่ก็ประสบภัยนะครับประสบ เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับให้ผ่านพ้นไปนะครับ นี่ครับบ้านหมดเลยครับแต่ละหลัง ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตก็อย่างที่ได้ยินไปนะครับประมาณ15 คนรู้สึกนะครับ นี่คือใจกลางที่ระเบิดนะครับที่บ้านหลังที่ระเบิดนะครับตรงนี้นะครับ นี่ก็คือตอนนี้ก็คือมีชาวบ้านเข้ามาดูกันเยอะมากครับ ก็บริเวณนี้ก็เขาก็ต้องกั้นไว้นะครับเพราะว่าจะได้ไม่เข้าไปข้างในจนเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณอื่นต่อดีกว่าครับเดี๋ยวเรา นะเดี๋ยวตามกันไปดูครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณอื่นที่ได้รับความเสียหายนะครับก็ยังเยอะอีกครับยังมีอีกเยอะครับ วันนี้ก็คือบ้านที่ได้รับความเสียหายนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบ้านที่เขาเสียชีวิตนะครับที่ว่าเสียชีวิต5 คนนะครับบ้านหลังนั้นคือ ตายเกือบยกครัวครับฟังแล้วบางทีมันรู้สึกหดหู่มากเลยครับ ก็ทุกคนขอทุกคนช่วยดูอให้กับ คนที่เสียชีวิตด้วยนะครับแล้วก็คนที่บาดเจ็บนะครับนี่ฮะดูบ้านฮะ ยังไม่เหลืออะไรเลยครับเนี่ยน้องยูฟาริอยู่นี่นะนี่นะครับผมให้ดูครับ ไม่เหลืออะไรเลยครับนี่ฮะ
ไม่เหลืออะไรเลย ตอนนู้นอย่าเดินเยอะเลยเพราะว่าอย่าอยู่ตรงนั้นเองเนาะ เป็นจะร้านโทรศัพท์นี่ทางที่ว่าเราลงมาเวลาเราข้อมูลทางมูโนะเนาะตรงนี้นะใจกลาง
อ๋อ ใช่นี่ใจกลางหมู่บ้านพอดีเลยครับตรงนี้ครับ นี่ทางที่เวลาเราลงมาก็อยู่ตรงนี้ครับนี่จะมีคน ร่วมด้วยช่วยชาวบ้านนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีการซ่อมแซมเพื่อที่จะให้ได้อยู่กันก่อนนะครับบางจุดบางหลังนะครับ อันไหนที่ซ่อมแซมได้ก็ซ่อมแซมไปก่อนครับนี่คือสภาพรถครับนี่ให้ดูครับ รถนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงครับเละไปเลยครับ
ทำไมเละไปเลยอะคะ
โอ้พังอ่ะลูกนุ่มบ้านหลังนี้นะครับ โอ้โห คือไม่มีให้อยู่เลยครับหลังนี้อยู่ไม่ได้เลยครับนี่ฮะเกลี้ยงกริบเลยตรงนี้ครับ
ไม่รถอยู่
รถอยู่ตรงนั้นที่จอดรถไม่เหลืออะไรเลยนะครับไป เอาไปเลยไป ไอ้บอยดูครับโอ้โหนี่ฮะ นี่คือสภาพบ้านที่อยู่ใกล้บริเวณระเบิดนะครับไม่ได้อยู่ติดนะครับนี่อยู่ใกล้ๆนะครับ โอ้โหเละหมดเลยครับแต่ละห้องครับ นี่โอ้โหไม่เหลืออะไรเลยครับ มาชาอัลลอฮ์ นี่ฮะดู หมดเลยครับ ไม่เหลืออะไรเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปถามข้างนอกดีกว่าว่าบ้านหลังนี้เนี่ย มีคนได้รับบาดเจ็บแบบเสียชีวิตหรืออะไรบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปถามกันดีกว่า นี่ก็คือไปหมดเลยนะครับนี่บ้านทั้งหลังนี่บ้านใหม่นะบ้านนี้น่าจะสร้างเสร็จไม่นานนะครับดูท่าทาง
พวกยน
ดูตรง
นี่แค่2-3 พัน
โอ้บ้านนี้ก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ นี่คือผู้ประสบภัยตรงนี้นะครับ อันนี้บ้านของใครครับหลังนี้ครับ
นี่ค่ะ
อ๋อบ้าน สองคนนะฮะ
ไม่หลายคนนะจอย
อ๋อ
ช่วยเหลือเต็มที่ก็ได้ทำบุญไปแล้ว
อ๋อ นี่บ้านกะฮะ
บ้านแม่
บ้านแม่อ๋อ
ยาวขนาดนั้นเลย
อ๋อมาจะบอกคนเยอะครับหลวง ห้าคนก็ฝังกันทีเดียวฝังใกล้ๆกันหมดเลยลูก
ไม่กล้ามาคุยกับแฟนเขาเลย
คือพอเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่สบายใจด้วยเราสงสารก็เข้าใจความรู้สึกของอาแบด้วยว่าอาแบก็รู้สึกยังไงตอนนั้นนะครับ ขนาดผมยืนฟังอยู่ผมรู้สึกว่าขนลุกเลยครับ
เราคนมีลูกมีหลาน วัยเดียวกัน
ใช่
ยอมเข้าต้องสติด้วย
ใช่
ทีนี้ถ้าเกิดว่ายอมไม่ตั้งสติเนี่ยใช่ไหมเข้าไป
เราkita ประเมินสถานการณ์ก่อน ประเมินatau tak boleh masuk lagi. Dia duduk kena. Kalau kita masuk เป็นห่วงพ่อlah je tak boleh lah. Ha, muka tengok rumah dia pun sial lah. Apa tak ada dah. Kalau dia ต้องเสียอยู่แล้ว Kita ประเมิน kataพ่อเราเสียอยู่แล้วพอเราnak pergi ke tu tak boleh. Kita ต้อง save ตัวเอง
ไม่อาย
Baik kita tolong orang ที่มีชีวิตอยู่ orang duduk ระแวกนี้
ก็เอาดูมันจะมีที่ว่าเป็นเด็กเป็นคนพิการนะคะผู้พิการบ้านหลังไหน
ผู้พิการอยู่
มีคนพิการด้วยเหรอ
มีแต่ว่ามีชุดอส ทีมงานของผมก็ไปช่วย ทีม
เราก็ปลอดภัยใช่ไหมครับตอนนี้
อยู่ไหนบ้านญาติ
ก็มีผู้เสียชีวิตอยู่ บ้านหลังนี้ก็เสียชีวิต 12 คน
แล้วเราก็ไปดู เดี๋ยวไปดูตรงอื่นต่อนิดนึงนะครับไปดู ผมก็รู้สึกว่า ใจหายเหมือนกันครับก็ไปดูต่อนิดนึงนะครับเดี๋ยวพาไปดูอย่างนั้นก็มาแล้วก็ไปดูที่อื่นอีก นี่นะฮะ นี่ก็คือบ้านแต่ละหลังก็คือพังไปหมดเลยครับนี่ครับตรงนี้โอ้โหแม้แต่ต้นไม้ยังไม่เหลือเลยครับนี่ฮะทุกคนครับ น้องมา ตรงไหนที่เขาว่าเสียชีวิตหลังไหนบ้างครับ หลังใหญ่ตรงนี้ครับตรงนี้กี่คนครับ แล้วที่เสียอีกคนครับ
สองคนผัวเมียครูอานี่ก็เสีย
อยู่ในบ้านหลังโน้นอยู่ในรั้วใช่ไหมครับตรงนั้นสองคน
ในรั้ว
แล้วก็
อีกสองคนข้างนู้น
อ๋ออยู่ฝั่งโน้นนะครับ
ที่สีฟ้า
อ๋อที่สีฟ้าตรงโน้นนะครับ แล้วบริเวณตรงนี้ครับมีไหม
ตรงนี้บาดเจ็บ
อ๋อตรงนี้บาดเจ็บ
แล้วทหารก็5 2แล้วก็2
5 2 2ตรงโน้นนะครับ
อยู่ในโกดังไม่รู้ละในโกดังเท่าไหร่ไม่ทราบ
อ๋อในโกดัง
ยัง
มีเหมือนกันใช่ไหม
ในโกดัง
อ๋อเขาทำงานอยู่ครับในโกดังตอนที่ระเบิดได้ข่าวว่าเขากำลังเชื่อมเหล็กครับอ๋อสะเก็ดไฟมันมาทำให้ระเบิดทีเดียวใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ก็คือมีคนทำงานอยู่ตอนที่ระเบิด
มีคนทำงานอยู่กำลังเชื่อมอยู่
กำลังเชื่อมกี่คนไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมไม่แน่นอนใช่ไหม
ไม่แน่นอน
ข้อมูลไม่แน่ชัดนะครับแต่ว่าก็จากที่ว่าดูจากการเสียชีวิตมาก็หลายคน
หลายคนจะเป็นหลายคน อันนี้ที่แน่นอนก็9 คนแน่นอนอยู่แล้ว
9 คนนี้12 คนตอนที่ดูวันก่อน12 คนแต่ว่าอีก1คนยังดูไอ้10 ถึง 12นี่ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นใคร ก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ใน
โรงงาน
เพราะว่าน่าจะ
รวมแล้วเขาแหวนมาที่
ที่ดูเมื่อวานนี้
ไป
อ๋อ
ให้นิดหน่อย
อ๋อเยซีเบซิกิซิกิอ๋อคนมาเล
คนมาเล
โอเคครับ
พูดไทยนิดหน่อย
ตอนนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเบนเนาะ
เยอะเหมือนกัน ทั้งตำบลนั่นแหละทั้งหมู่หนึ่งหมดเลย
นี่หมู่หนึ่งใช่ไหมครับก็คือโดนแรงระเบิดหมดเลยทุกหลังเลย
แล้วก็มีทั้งหมู่ห้าอีกนิดนึง
มูโนะนี่คือตำบลใช่ไหมครับตำบลมูโนะ ก็อย่างที่เราเห็นครับก็คือ ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวที่เสียชีวิตด้วยนะครับก็คือตรงนี้อย่างที่บอกว่ามี5มี2แล้วก็2ฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะมีบาดเจ็บเป็นร้อยครับ แล้วก็พูดถึงง่ายๆคือว่าบ้านไม่มีบ้านจะอยู่เพราะไม่รู้จะอยู่ยังไงบ้านเสียหายนี่เยอะมากครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ใครจะบริจาคก็บริจาคได้นะครับในอย่างที่ผมให้ดูไปเมื่อก่อนหน้านี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นก่อนขอบคุณมากครับไปครับสลามอะลัยกุม ไปน้อง วันนี้ก็กำลังใจจากคนที่มาก็เยอะอยู่มากนะครับตอนนี้ วันนี้มาตอนเช้าก็บอกว่ามีองคมนตรีมาครับแต่ว่าผมมาไม่ทันเนาะเพราะว่าเรามากันจากบ้านสายนิดนึง นี่ครับผมให้ดูครับต้นไม้ไม่เหลือเลยครับนี่ครับ ด้วยแรงระเบิดนะครับ นี่คือตรงโน้นครับบ้านที่เสียชีวิตก็ตรงนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงอื่นต่อนะครับตรงนี้รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าดูนานๆแล้วรู้สึกหดหู่ความรู้สึกเรามันรู้สึกใจไม่ค่อยดีเดี๋ยวกลัวจะร้องไห้เปล่าๆนะครับ
บ้านที่เสียชีวิตตรงไหนอ่ะ
เรามาดูในบ้านครับบ้าน เมื่อกี้บ้าน เขานะครับ นี่มันเป็นแรงระเบิดนะครับมันไม่ได้ไฟไหม้เป็นแรงระเบิดเนี่ยหัก พังหมดเลยครับแต่ละหลังเนี่ยฮะดูฮะนี่ตู้เย็นก็ยังอยู่ดีนะครับ แต่ว่าบ้านนี่คือโชคดีที่ว่าไม่ได้นอนอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะเจ็บเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากท่าทางครับ เห็นว่า13 เข็มใช่ไหมเมื่อกี้บอก
13
13 เข็มที่หัวนะครับ คนแก่แล้ว อันนี้ก็เป็นห้องครัวพอดีนะครับอันทำดีแล้วนะครับเจ็บไม่เยอะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกดีกว่านี่ดู แต่ละหลังครับโซนนี้
ไม่เหลืออะไรเลย
ก็ นี่ก็เป็นสภาพบ้านอีกหลังนึงนะครับเนี่ยฮะต้อง อยู่ในบ้านไม่ได้ก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ เห็นไหมครับทุกคนครับ นั่นแหละครับโอเคครับผมก็จะลากันไปด้วยภาพของ ที่นี่นะครับภาพที่ว่า เหลือตอนนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกน้ำใจที่ให้กันมานะครับสำหรับคนชาวมูโนะนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนชาวมูโนะและก็ขอแรงสนับสนุนจากเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนะครับหรือว่าคนที่ดูจากข่าวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ช่วยกันบริจาคอย่างที่บอกว่าคนละบาท2 บาทก็ช่วยพี่น้องชาวมูโนะได้เยอะแล้วครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ ครั้งนี้คลิปนี้ผมก็ไม่ได้มีอะไรมากก็เน้นแค่ว่าอยากจะให้ทุกคนเห็นว่าแรงระเบิดเนี่ยเมื่อมีการสร้างโรงงานเก็บดอกไม้ไฟไว้ใกล้ๆเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์แบบไหน อย่าลืมครับถ้า ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Nachew Channel ด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นกำลังใจผมก็ช่วยติดตามกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีที่ไหนมีอะไรไงเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวถ้าอินชาอัลลอฮ์ผมอาจจะมาอีกครั้งก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมแล้วไปดูภาพ บรรยากาศกันนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ